พ้นภัยด้วยจิตสมาธิ คนเราทุกคนล้วนถูกผูกไว้ด้วยเครื่องผูก หรือที่ทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าโยคะ เป็นเงื่อนไข ที่ถูกผูกมากับชีวิต แบ่งได้เป็น4ประเภทคือ 1. กามโยคะ ความยินดีในกามคุณ ที่ทำให้เกิดอารมณ์ที่เรียกว่า โลภะ โทสะ โมหะ ชีวิตจึงมีทั้งสุขและทุกข์ แบบชั่วคราวและถาวร เช่นการหลงติดอยู่ในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส อะไรที่เสพแล้วพอใจ ก็เป็นอารมณ์ที่เรียกว่าความสุข หากไม่พอใจ ก็จะเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าความทุกข์ 2. ภวโยคะ ความยินดีในสิ่งที่เรียกว่า รูปญาณและอรูปญาณ ญาณคือการเพ่งอารมณ์ที่แน่วแน่ คนเราถ้าหากว่ามีจิต หรือใจที่แน่วแน่กับอะไร ก็จะพยายามรักษาเอาไว้ เก็บในอารมณ์ต่างๆ คือถ้าพอใจก็อยากให้อยู่กับตัวเองตลอดเวลา การยึดติดนี้ ก็ไม่ต่างจากการเสพสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ด้วยใจที่จดจ่อต่อเนื่อง เป็นกิเลสกามได้ทั้งสุขและทุกข์ หากทำจิตให้นิ่งสงบไม่ได้ ความสุขที่แท้จริงก็จะไม่เกิด และจะกลายเป็นภัยของชีวิต 3. ทิฏฐิโยคะ ความยึดถือเอาความคิดเห็นที่ผิดๆของตนเองมาเป็นอารมณ์ ว่าขาดสิ่งนั้นไม่ได้ ถ้าขาดแล้วจะเป็นทุกข์ และถ้ามีอยู่หรือได้มา ก็ยังทุกข์อยู่ เนื่องจากกลัวว่า จะสูญเสียไปในเวลาใดเวลาหนึ่ง สรุปว่า มีอยู่หรือได้มาก็เป็นภัย เพราะกลัวสูญเสีย ไม่มีอยู่หรือไม่ได้มา ก็เป็นภัย เพราะความต้องการ ไม่ได้รับการตอบสนอง ชีวิตก็เป็นทุกข์ และ 4 อวิชชาโยคะ
และ 4 อวิชชาโยคะ
ความไม่รู้แจ้งในพระสัทธรรม ทำให้ใจไม่มีความสว่างเพียงพอ ในคติพระพุทธศาสนากล่าวว่า ยังไม่เห็นอริยสัจ คือยังไม่เห็นทางที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ อันนี้ก็เป็นภัยแก่ชีวิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสเทศนาเปรียบเทียบให้เห็นว่า โยคะหรือเครื่องผูกทั้งหลายเหล่านี้ เป็นเสมือนเชือกสี่เกลียวที่ผูกมัดคนเราไว้กับภพ ทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร ไม่รู้จบสิ้น หากว่าชีวิตคนเราหลุดพ้นได้ คือจิตหลุดพ้นจากกิเลสกาม ก็จะทำให้พบกับความสุขเกษม หรือที่เรียกว่าจิตเกษม คือจิตที่หลุดพ้นจากกิเลสกามได้สำเร็จแล้ว ก็จะหลุดพ้นจากโยคะทั้งสี่ข้างต้น จะไม่มีอารมณ์ที่ขุ่นมัว ไม่กระวนกระวาย และมีจิตนิ่งสงบได้ ดังที่พระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อสดจันทสโร วัดปากน้ำภาษีเจริญ กล่าวเป็นอนุสติธรรมว่า เกิดมาว่าจะหาแก้ว พบแล้วไม่กำ จะเกิดมาทำไม อ้ายที่อยากมันก็หลอก อ้ายที่หยอกมันก็ลวง ทำให้จิตเป็นห่วงเป็นใย เลิกอยากลาหยอกรีบออกจากกาม เดินตามขันธ์สามเรื่อยไป เสร็จกิจ16ไม่ตกกันดาร เรียกว่านิพพานก็ได้ สรุปก็คือ จิตสมาธิทำได้แล้ว ภัยก็ไม่มาแผ่วพาน